วิดีโอนี้จัดทำเพื่อความบันเทิงและความสนุกสนานเท่านั้น ไม่แนะนำให้เล่นตาม ผู้ชมที่มีอายุต่ำกว่า 18 ปี ควรใช้วิจารณญาณในการรับชม
ก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับผมวันนี้เราก็มาอยู่ในหน้าของ UEA8 นะคุณผู้ชม ก็มาอยู่เกมสาวถ้ำกันอีกแล้วนะของ PG นะคุณผู้ชมวันนี้ก็มีมา 5K นะคุณผู้ชม สาวถ้ำมา bet 60ไปปั่นไปก่อนนะกันคุณผู้ชม แล้วเราจะซื้อดิโอ้ยเกือบเข้าอ่ะคุณผู้ชม เริ่มจะ work แล้วมาไปต่อ ไปกันต่อไม่รอแล้วนะมาดิคะเอาไปดิเอาไปดิฮุกฮุกเอาไปดิเอาไปดิฮุกฮุกโอ้โห ว้าวรัวๆเลยทีเนี้ยเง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 ี้ย เข้าแล้วเว้ยมา เฮ้ยเข้าเปิดแรกเวนว้าวรัวๆอยากจะร้องโอ้โหแป๊บเดียวโดนไป600แล้วคุณผู้ชม อะไรกันครับเนี่ยโอ้โห โอ้โห โอ้จะ800แล้วนะคุณผู้ชม มาเจโอ้ยแล้วโลด แล้วโลดจังสิ โอ้โห เอ้ยโดน800ตอนนี้ เฮ้ยเอี่ยงวะไปต่อคุณผู้ชม โอ้โหอย่าบอกนะอย่าบอกนะไปซื้อเลย 3,000 bet 60นะคุณผู้ชมโอ้โห4ตัวไอ้5ตัวนี่ว่ะได้12รอบนะคุณผู้ชมมาดิสาวถ้ำจะแจกเราหรือเปล่านะคุณผู้ชม สาวถ้ำใจดี โอ้ยเหลือ1,000เดียวลองตามคืน 4,000 นะคุณผู้ชมต้องได้มากกว่า 4-5,000 นะต้องได้มากกว่า 4,000 สีเขียวอุ้ยสีเขียวแถวแรกดิก้อนสีเขียวโอ้ยเอ้าสีทองได้อยู่นี่ว่ะสีเขียวสีเขียว นี่มาดิ3,600ไอเวนก็มาดิครับ รางวัลก้อนโตนี่ super mega มาบวก500แล้วคุณผู้ชม มาอย่าจื้อมึงจะจื้อบัดเนี่ยก็คลิปนี้ผมก็ไม่แนะนำให้คุณผู้ชมเล่นตามกันเด็ดขาดนะครับผมรับชมเพื่อความสนุกความบันเทิงเท่านั้นนะครับเอาสีเขียวแล้วสีเขียว อุ้ยสีฟ้าสีฟ้าแถว2ไม่เป็นไร รางวัลก้อนโต 1,728 นะก็ย้ำกันอีกรอบนะคุณผู้ชมคลิปนี้ผมไม่แนะนำให้คุณผู้ชมเล่นตามกันเด็ดขาดนะครับนะรับชมเพื่อความสนุกความบันเทิงเท่านั้นนะครับมาอุ้ยอย่าเว้าเยอะดิโอ้โหคูณ16แล้วอีก6รอบเฮ้ยคูณ16แล้วนะเฮ้ยว่าวอีกแล้วโอ้โหอย่าดิอย่าจบแค่นี้ เฮ้ยอะไรครับเนี่ยโอ้ว้าวรัวๆเลยเวน โอ้ ดูดิอีกรอบหนึ่งคุณผู้ชม มาจัดไป เต็มเครื่องรอบสุดท้ายโอ้ แล้วโลด แต่ก็ถือว่าโอเค ได้มา 7,000 เท่าไหร่แล้วเนี่ยโอ้ 6,000 เนี่ย 6,516 นะคุณผู้ชม ก็ถือว่าโอเค ก็บวกนะคุณผู้ชมมีมา 5,000 โอ้บวก 2,500 อยู่เว้ยก็ถือว่าไม่แย่ไม่แย่ไม่แย่ไม่เลวร้ายเท่าไหร่นะบวกไปอยู่นะแต่เสียดายมันว่าวเยอะไปหน่อยนะแต่ก็ถือว่าเราบวกอ่ะก็โอเคนะคุณผู้ชมพอละเลิกดีกว่าก็ยังไงคลิปนี้ผมก็ต้องขอตัวลาคุณผู้ชมกันไปก่อนนะครับสวัสดีครับ